นี่ท็อปหนูหายไปไหนเนี่ยบอกว่าจะมาขึ้นไลฟ์ด้วยแล้วก็หายไปเลย
คน ท็อปจันเหรอ
อืม นัดไว้แกบอกแกบอกเอ้ยวันไหนมาขึ้นไลฟ์มาขึ้นไลฟ์กันอะไรเงี้ยแกจะขายคิว
อ่า อยู่ไหนอะ
แกอยู่การค่ะตอนนี้
หลับก็หลับไปแล้วไม่รู้แข่งอยู่เมืองกาญ
วันนี้ชนะพี่ซันนี่สี่สอง
อ๋อ
โค้ดดี
อ๋ออาจารย์แหยมอะ
ก็ใครอยากเรียนสนุกที่จันทร์ก็อยู่ใกล้ๆก็เรียนกับจันแหยมได้นะคะ
อาจารย์แหยมมาดี เออแต่อาจารย์แหยมนี่ก็ผมว่า พี่ว่าแกเป็นคนที่ สอนลูกแก้ไขได้ดีมาก อาจารย์แหยม พื้นพื้นฐานของของการเดินเดินทิศทางการวางตัวการแก้สนุกอะไรอาจารย์แหยมครบเครื่องเลยอะ
อืม
ครบเครื่อง โอ้ได้จากพี่ก็ได้จากแกมาเยอะนะไปจันทร์แกก็มาบอก
อืม
แกไม่ห่วงวิชาดีด้วยอาจารย์แหยมน่ารัก